เอาละครับช่วงนี้กลับไปที่ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านวราเทพรัตนากรนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับครับผมอยู่นะครับอยู่ในสายแล้วครับ
อ่า ครับเมื่อสักครู่นี้ค้างคำถามว่าทำไมเราต้องออกเป็นร่างกฎหมายกู้เงินครับแทนที่จะจัดสรรในรูปของงบประมาณรายปีครับ
ครับคงต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าการดำเนินการโครงโครงสร้างพื้นฐานครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องของการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานที่จะครอบคลุมทั้งประเทศในเรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ เส้นทางคมนาคมและ การขนส่งนะครับจึงต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณประจำปีปกติได้เนื่องจากว่าข้อจำกัดในงบประมาณประจำปีปกตินะครับที่เราจะต้องไปใช้จ่ายในภารกิจของหน่วยงานกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืองบลงทุนนะครับงบประมาณประจำปีปกติมี สัดส่วนงบลงทุนอยู่เพียงประมาณร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของงบประจำดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะบรรจุโครงการต่างๆไว้ได้นะครับอีกทั้งถ้าหากเราไปใส่งบประมาณประจำปีปกติเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถทำโครงการได้อย่างต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการดำเนินโครงการนี้จะต้องมีความแน่นอนในเรื่องของที่มาของเงินเพื่อให้เกิดความมั่นใจของผู้ลงทุนนะครับและก็จะเกิดความมั่นใจของประชาชนหรือภาคเอกชนที่จะมีการวางแผนในเรื่องของการดำเนินการลงทุนควบคู่ไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐนะครับจึงมีความจำเป็นว่าการใส่เป็นงบประมาณปกติเนี่ยนะครับ จะไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและจะทำให้โครงการเนี่ยไม่ไม่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันครับ
ครับ มีผู้ให้ความห่วงใยว่าอาจจะทำให้หนี้สาธารณะอาจจะเรียกว่าเกิน วินัยทางด้านการคลังตรงนี้เราเราอธิบายได้อย่างไรครับ
เรียนยืนยันว่าก่อนที่จะมีความเห็นและก็สรุปออกมาเป็นพระราชบัญญัติรัฐบาลได้มีการประชุมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานหลักไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์นะครับทางสำนักงานหนี้สาธารณะนะครับ ทาง สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอีกทั้งสำนักงบประมาณนะครับได้ช่วยกันดูหมดแล้วว่าปัญหาในเรื่องของการที่เราจะใช้เงินลงทุนสองล้านล้านเนี่ยนะครับจะไม่กระทบกับหนี้สาธารณะเนื่องจากว่าเราจะใช้เป็นการ ทยอยใช้ในแต่ละปีไม่ได้คราวเดียวสองล้านล้านนะครับ
ครับ
จะเป็นเรื่องของปีที่มีความจำเป็นใช้เป็นขั้นบันไดไปตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่เจ็ดนะครับดังนั้นในกรอบความยั่งยืนทางการคลังวินัยการเงินการคลังเนี่ยนะครับ เราจะกำหนดไว้ว่าจะไม่ให้เพดานหนี้สาธารณะสูงเกินกว่าร้อยละห้าสิบของ จี ดี พีนะครับโดยเฉลี่ยแล้วคิดคำนวณแล้วจะไม่มีปีใดในระหว่างช่วงที่เรามีการกู้เงินเจ็ดปีนี้นะครับหนี้สาธารณะจะเกินร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ
ครับ
จี ดี พี ตามกรอบความยั่งยืนทางการคลังอย่างแน่นอนครับ
ครับเนื่องจากว่าเป็นโครงการขนาดเมกะโปรเจกต์นะครับก็มีความห่วงใยกันเรื่องความโปร่งใสอะไรต่างๆเนี่ยรัฐบาลได้เตรียมหรือว่าจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างไรครับ
ในกฎหมายนะครับจะมีเรื่องของกระบวนการขั้นตอนนะครับที่จะดำเนินการให้มีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นนะครับประการแรกอย่างที่เราคงทราบว่าเรื่องนี้เป็นการออกพรบเมื่อเป็นการออกพรบการตรวจสอบขั้นตอนแรกก็จะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรและผ่านวุฒิสภาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะดำเนินการ ให้ความเห็นชอบก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะเป็นการตรวจสอบโดยตัวแทนของประชาชน ก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปดำเนินการในเรื่องของการเปิดรับฟังความเห็นข้อเสนอแนะจากประชาชนโดยการจัดนิทรรศการนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็มีส่วนร่วมดำเนินการมาตั้งแต่ต้น และในเวลาเดียวกันนะครับการดำเนินการจัดซื้อจัดก็ดีเนี่ยครับจะเป็นไปตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับอีกทั้งจะมีการรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรในทุกปีสิ้นปีงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของกระบวนการความโปร่งใสเนี่ยเรียนยืนยันว่า จะเป็นไปตามระเบียบทางราชการอย่างเข้มงวดครับผม
ครับ เนื่องจากว่าเป็นการลงทุนโดยการกู้ยืมนะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในสุดแล้วก็จะต้องมีการชดใช้การกู้ยืมครั้งนี้คราวนี้ความคุ้มค่าของการลงทุนนี่เรามองยังไงครับว่าจะมีความคุ้มค่าจากการ สามารถที่จะรายงานตัวเลขอะไรออกมายังไงได้บ้างครับที่สะท้อนว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนครับ
ครับก็มีการวิเคราะห์กันเรียบร้อยนะครับว่าในเรื่องของการดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจะได้รถไฟความเร็วสูงเราจะได้ระบบรถไฟรางคู่เราจะได้รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนได้ถนนปรับปรุงคุณภาพการเชื่อมต่อระหว่างด่านนะครับความคุ้มค่าก็คือในเรื่องของในอนาคตของประเทศเราที่จะมีศักยภาพในการแข่งขันที่จะ ต่อสู้กับ การแข่งขันการค้าโลกในอนาคตได้นะครับ การคุ้มทุนก็คือว่า ในเรื่องของการที่เราจะสามารถประหยัดพลังงานนะครับในเรื่องของการนำเข้าการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับปีหนึ่งก็ประมาณหนึ่งแสนล้านที่จะลดลงในเรื่องของต้นทุนการขนส่งนะครับ
อืม อืม อืมอืม
เรื่องของ การขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับมีการคำนวณว่าเราสามารถที่จะเพิ่มการขยายตัวทางเศรษฐกิจในทุกปีเนี่ยนะครับอย่างน้อยร้อยละหนึ่ง นะครับ
อืม
ในการขยายตัวทางเศรษฐกิจอัตราร้อยละหนึ่งต่อปีมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าแสน ตำแหน่งนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ครับ
ทาง ความมั่นใจของนักลงทุนจะเพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวจะเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการ วางโครงสร้างพื้นฐานให้กับอนาคตของประเทศเรานะครับ
ครับ ขณะนี้รัฐบาลวางกำหนดเวลาอย่างไรครับพระราชบัญญัติจะนำเข้าสู่สภาเมื่อไหร่คิดว่าจะเรียบร้อยเมื่อไหร่แล้วก็โครงการจะเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงไหนเป็นต้นไปครับ
เวันนี้นะครับทราบว่าทางสภาผู้แทนราษฎรได้ได้รับเรื่องที่ทางคณะรัฐมนตรีได้ส่งไปแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรจะบรรจุระเบียบวาระ เมื่อใดนะครับแต่โดยปกติเมื่อส่งเรื่องไปแล้วท่านประธานสภาก็จะบรรจุในระเบียบวาระ ไว้เป็น เป็นปกติเหมือนกับร่างพระราชบัญญัติหรือ ญัตติใดๆที่ส่งไปนะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางสภาผู้แทนราษฎรจะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาก่อนหรือหลังอย่างไรแต่ก็ได้มีการประสานกันนะครับกับทางคณะกรรมการประสานงานหรือวิปนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีการเลื่อนเรื่องนี้ขึ้นมาในการพิจารณา ของสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์หน้านะครับแต่ทั้งนี้ก็คงต้องผลการพิจารณาของคณะกรรมการประสานงานนะครับเราก็อยากจะเห็นว่าถ้าหากในสัปดาห์หน้าสามารถพิจารณารับรับหลักการในวาระที่หนึ่งได้แล้วเนี่ยครับก็จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณา
ครับ
หลังจากคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วก็คงจะกลับมาสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนไปผ่านวุฒิสภาถ้าเป็นไปได้รัฐบาลก็อยากเห็นนะครับให้พระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภานะครับ ภายใน สิ้นปีงบประมาณนี้ก็ก็คือภายในสามสิบกันยายนนะครับเพื่อที่จะได้เริ่มใช้งบประมาณ
ครับ
กู้สองล้านล้านเนี่ยให้ทันต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าประมาณวันที่หนึ่งตุลา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านวราเทพรัตนากรก็คงจะชัดเจนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูเรื่องของไซปรัสซึ่งมีผลกระทบต่อเรื่องของเงินบาทแล้วก็ตลาดหุ้นไทยในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย ปตท และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.